มาครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยแน่นอนนะครับมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับราคาหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000ส่วนรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ FC เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมเรากลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ผมพามาดูรถ 7 ที่นั่งอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่บอกเลยว่าคันนี้นะฮะ คุ้มทั้งในเรื่องรายละเอียดของตัวรถนะฮะแล้วก็ในเรื่องของราคาแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันของเขานะครับคันนี้เลยนะฮะที่ผมพามาดูนะครับเป็น Mitsubishi 2.4 GT Premium นะครับ ปี 2018 นะคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยสีเทาดำนะสีเทาคันนี้สวยๆเลยนะรถมือเดียวการันตีโครงสร้างไม่มีชนแน่นอนนะใครที่อยากเปลี่ยนรถหรือกำลังมองหารถคันนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะส่วนรายละเอียดตัวรถจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะรายละเอียดด้านล่างนะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับต้องบอกเลยว่านี่ให้ดูโดยรอบก่อนนะสำหรับตัว Pajero Sport คันนี้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะทั้งหรูทั้งหรานะ ทั้งพรีเมียมขนาดนี้นะใครอดใจไหวนะราคาไม่ถึงล้านนะคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะเกือบ1.6 ล้านนะคันนี้1.5 ล้านกว่าๆเกือบ1.6 ล้านแต่ราคาเรียกว่าหายไปเกือบครึ่งเลยนะมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะด้านหน้านี่ด้านหน้า ดีไซน์แบบ Dynamic Shield นะฮะไฟหน้านะครับเป็นLED แล้วนะนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running นะครับพวกไฟเลี้ยวไฟสูงนี่อยู่ในโคมหมดแล้วนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะเซ็นเซอร์คันนี้บอกเลยว่าเซ็นเซอร์รอบคันนะอันนี้ด้านหน้าก็หลายจุดแล้วนะเท่าที่ดูนี่ก็4ตำแหน่งนะแล้วก็มีนี่มีตัวฉีดน้ำตัวเลน ตัวไฟหน้านะครับมีให้ด้วยนะเซ็นเซอร์ด้านหน้านี่รอบเลยนะ6จุดนะครับ1 1 2 3 4 5 6นะครับกันชนด้านหน้านี่คือ part เดิมแน่นอนนะครับคือการันตีไม่มีชนหนักเลยนะครับรถสวยๆนะครับนี่เป็นโครเมียมนะตกแต่งโครเมียมนะนี่ดูเส้นสายดู curve ของเขานะฮะสวยไม่เหมือนใครแน่นอนนะผมบอกเลยว่าในราคาเนี้ยนะครับ Pajero เนี่ยให้คุ้มมาก นะในราคานี้ Pajero ให้คุ้มมากอ่ะมาดูรายละเอียดอื่นกันต่อนะอย่างตัวขอบสันเส้นสายนะครับเหลี่ยมตัวรถนะครับเนี่ยดูเลยฝากระโปรงนะตัวรอนฝากระโปรงตัวเหลี่ยมข้างแก้มอะไรพวกนี้นะครับไม่มีลักยิ้มเลย นะไม่มีลักยิ้มเลยแล้วก็มาพร้อมล้อแม็กเลนโซ่นะครับ6ก้าน นะขอบ18ครับรัดด้วยยาง Bridgestone ปี22นะปีอะไรนะ21อ๋อโอเคมีพายกระซิบบอกว่าบอกปีผิดพี่21ปี21นะยางปี21ช่วงล่างเดิมนะครับช่วงล่างเซ็ตเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับโช้คเชิร์กต่างๆบอกเลยว่าไม่มีชน นะเข้ามาดูรถได้เลยคันนี้สวยนะครับเนี่ยพวกกระจกอะไรเงี้ย part เดิมหมดติดฟิล์มเรียบร้อยนะ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวมีคิ้วกันศาสตร์มีให้พร้อม rack หลังคาอยู่ครบนะครับสภาพสวยสมบูรณ์และที่สำคัญนะคันนี้มีกล้องรอบคัน นี่ มีให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะแล้วก็คันนี้มีระบบ blind spot ให้ด้วยอยู่บริเวณกระจกมองข้างนะใครที่ยังไม่ทราบก็คือระบบแจ้งเตือนเวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะครับมันจะขึ้นมุมกล้องตรงนี้เนี่ยมุมเนี้ยมุมกระจกนะไม่มุมกล้องมุมกระจกนะฮะบอกเลยว่าออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มนะมาดูกันต่อนะครับอย่างคันนี้กุญแจเป็น keyless นะครับล็อกได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย เรากดล็อกกระจกพับ นะสำหรับมิตซูบิชินะฮะใครที่ใช้รถมิตซูบิชิจะรู้ดีอย่างผมก็ใช้อยู่รถล็อกไม่ล็อกให้ดูที่กระจกมองข้าง ล็อกปุ๊บมันพับเลย นะพอเราปลดล็อก มันก็จะกางออกแค่นั้นเลยไม่ต้องไปดึงเลยนะโดยส่วนตัวความเคยชินล็อกปุ๊บมันพับ นะประมาณนี้นะเดี๋ยวมาเดินดูรอบคันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ปรับสภาพแล้ว นะรถปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับให้ดู รายละเอียดตัวสีตัวแชสซีต่างๆ นะครับ นะให้ดูรายละเอียดตัวรถรอบคันก่อนเดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนี่ล้อแม็กนะครับดิสเบรก4ล้อนะระบบเบรก ABS EBD BA จัดให้เต็มเลยนะสำหรับคันนี้นะเพราะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะส่วนด้านท้ายนะครับนี่มีสปอยเลอร์ นะสปอยเลอร์ตัวไฟท้ายนะครับดีไซน์ก็ไม่เหมือนใครนะตัวไฟเบรกเนี่ย LED ด้วย นะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้าย นี่ผมให้เดินดูรอบคันเลย นะหรือใครจะมาดูรถคันจริงก็ได้นะ ยินดีเลยนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองยังไม่มีเจ้าของด้วยนะครับรถน่าใช้นะครับแบรนด์มิตซูมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะนี่ 4WD นะครับ All Wheel Drive นะครับสำหรับคันนี้นะเซ็นเซอร์ รอบคันหน้าหลังเขาให้มาแบบว่าไม่กักเลย นะเนี่ยเหลี่ยมสันเส้นสายนะดูได้เลย นะครับ นี่ นะใครที่ชื่นชอบนะหารถแบรนด์นี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะอ่ะเดี๋ยว วกกลับไปดูฝั่งนู้นนิดนึง นะก่อนไปดูเลขไมล์บอกเลยคันนี้ไมล์ไม่เยอะนะไมล์ไม่เยอะนะฮะเป็นรถ7ที่นั่งอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้งานนะเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับคันนี้นะครับ โทนของเขาจะเป็นสีดำ นะเบาะหนังหนานุ่มสีดำ นะครับตัวใหญ่มากตัวเบาะแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนี่ มีที่จับด้วยนะ เวลาขึ้นลงนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ นี่ แอร์แบ็ก7ใบคันนี้ให้แอร์แบ็กมา7ใบนะด้านหน้า นะด้านข้างเนี่ยให้มาหมดเลย7ใบอยู่บริเวณนี้หมดเลย นะครับเบาะตัวหนาใหญ่นุ่มโอบรับสรีระดีนะครับแล้วก็ ผมให้ดูตัวสำเนาเล่มรถนะครับรถมือเดียวนะในนี้ ลำดับเดียว นะครับลำดับเดียวมานะแล้วก็ ภาษีอันนี้ปีหนึ่งก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองไม่ถึง 5,000 นะภาษีก็ถือว่าไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงส่วนตัวภาษีพรบเราดูแลให้อยู่แล้วนะเนี่ยพวกสภาพตัวรถอะไรพวกนี้เนาะได้เบาะมานะครับแล้วก็นี่มี scuff plate ให้ด้วย นะครับมี scuff plate สลักคำว่า Pajero Sport นะครับเนี่ยพวกโครงสร้างอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ เดิมๆหมดเลยดูอย่างตัวเสา A ด้านหน้าซ้าย นะครับ นะอันนี้คือการันตีว่าไม่มีชนหนักมานะแต่ก็บอกก่อนว่ารถมือสองนะพวกรถมือสองอะไรเงี้ยอย่างพวกเนี้ยการเก็บงานเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ขอโครงสร้างมันเหมือนเดิมนะโอเคที่สุดแล้ว นะขอแค่โครงสร้างเหมือนเดิมโอเคที่สุดแล้ว นะครับนี่ผมแงะให้ดู นะครับ เม็ดอาร์คนะครับสปอตเม็ดอาร์คกลม นะครับแผ่นลงแผ่นเหล็กนี้ตรงนะครับขอบสันชัดเจนนะเหลี่ยมสันอะไรพวกนี้นะครับ สีเสืออะไรพวกนี้ สภาพสมบูรณ์นะครับหัวนงหัวน็อตเสาบีอะไรพวกนี้นะครับประตูนะครับ ถ้าชนหนักมาแล้วเก็บงานไม่ดีประตูจะปิดไม่ได้องศา นะครับประตูไม่มีตกด้วย นะครับแค่นี้เอง นะ มาดูกันต่อส่วนด้านหลังนะครับคันนี้นะครับ เบาะหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังเช่นกัน นะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีจอกลางนะครับคันนี้มีจอกลางนะครับสำหรับเด็กเล็กนะครับเปิด หนังให้ดูได้เลยมีจอตรงกลางใส่ตัว DVD ได้มันจะมีช่องใส่อยู่นะแล้วก็คันนี้ มีปลั๊กเห็นไหมมีปลั๊ก บริเวณที่พักแขนด้านหน้านะเนี่ย มีปลั๊กให้มีช่องเสียบ USB นะครับมีช่องจ่ายไฟให้นะแล้วก็ตัวพรม นี่พื้น นี่มีปูด้วยมีปูพรมมาให้ด้วยเป็นลาย diamond cut นะครับ เนี่ยเหลี่ยมสัน body ต่างๆเนี่ยชัดเจนนะครับสีเสือนะครับสภาพสมบูรณ์เม็ดอาร์คนะครับ กลม นะครับก็การันตีนะครับว่าไม่มีชนหนักมานะครับรถที่เห็นนี่คือรถมือเดียวนะครับ นะถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถก็เข้ามาได้เลย นะรถเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เรา บอกเลยว่าเราไม่เอารถมาย้อมแมวแน่นอน นะ มาดูกันต่อนะครับ สำหรับนี่รถ7ที่นั่งตัวเบาะที่นั่งแถว3เขานั่งได้นะค่อนข้างที่จะกว้างองศาเบาะด้านหลังนี่เอียง slope เยอะเหมือนกันนะครับนั่งมันจะไม่รู้สึกชันหลังนะครับ มันปรับองศาได้เล็กน้อย นะแล้วก็มีนี่ถาดเก็บของด้านหลัง พลาสติกอย่างดี ชิ้นงานอย่างดีเลย นะครับตรงนี้นะแล้วก็มีตัวแผ่นยางรองและพวกนี้ด้วยนะครับก็คือกันกระแทกได้ดีเลยเช่นกันแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านท้ายนะสะโพกซ้าย นะอันนี้ก็คืออาจจะถูกโครงสร้างหลักอาจจะถูกปิดบังด้วยตัวชุดไฟท้ายที่เป็นชิ้นงานพลาสติกพวกนี้นะครับแต่หัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยการไขนะ ไม่มีไขนะครับเนี่ยให้ดู นะครับ ดูได้นะครับว่าถึง โครงสร้างจะถูกปกปิดตรงนี้แต่มันดูที่หัวน็อตได้ นะไขไม่ไขอะไรต่างๆนะครับเนี่ยแล้วก็โครงสร้างพวกนี้นะครับถ้าหัวน็อตฝากระโปรงมันไม่ได้ถูกไขก็คือท้ายไม่โดน นะรถประเภทนี้นะครับจำไว้เลยนะครับลูกค้าว่าถ้าท้ายโดนชนเมื่อไหร่มันเข้าประตูท้ายแน่นอนยังไงก็ต้องมีถอด นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บพวกนี้เดิมหมด นะการันตีเลยไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์เลยอันนี้ นะเนี่ยรายละเอียดต่างๆนะครับเห็นไหม นะ แต่บางทีก็ต้องดูดีๆนะว่ารถที่แบบบางทีแบบมันอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆแต่เขาไม่ได้ถอดแต่มันเป็นรถใช้งานนะครับอันนี้เราก็ต้องแยกแยะนะไม่ใช่เห็นแบบเล็กๆน้อยๆเฮ้ยรถชนมาไม่ใช่นะ นะครับมาดูกันต่อเดี๋ยวผมดูฝั่งขวาให้ดูฝั่งขวาอย่างพวกสี นะ บางทีเราไปเคาะนะเราไปเคาะเราไปเคาะเราไป ฟังเสียงอย่างเงี้ย แต่ละคันนะ เหล็กความหนาของแผ่นเหล็กมันไม่เท่ากันบางทีเราไปเคาะแบบรถเฮ้ยคันนี้เสียงมันกังวานกังวานบางๆเฮ้ยบางพอมาเคาะแบบรถอย่างนี้เฮ้ยไม่เสียงมันทุ้มๆแล้วมันทำสีเปล่าจริงๆมันไม่เกี่ยวนะ มันต้องดูรายละเอียดใน detail ด้วย นะอย่างคันนี้ด้วยความที่มันรถราคามันหลักล้านขึ้นอาจจะให้แผ่นเหล็กมันบางๆมันก็ไม่ใช่เหมือนรถอีโคคาร์ใช่ไหม นะครับแต่นี่คือรถเดิมๆ นะครับโครงสร้างเดิมๆแชสซีเนี่ยเดิมหมดเลย นะครับ ดูได้นะครับเข้ามาทดลองขับขี่ได้เลยคันนี้นะครับ นี่นะครับถ้าสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเราขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วตลอดนะครับเข้ามาดูได้นะครับเรามีรถเยอะนอกเหนือจากคันนี้แต่คันนี้มีคันเดียว นะเนี่ยเบาะเบอร์สภาพหนังเนี่ยสมบูรณ์นะครับ น่าจะใช้น้อยครับนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะชอบเก็บเอกสารหน่อยชอบเก็บของนะมันก็เลยแบบมียับยับ นะครับ แต่รายละเอียดตรงนี้ ยังเนียนอยู่เลยนะครับเสากลางอะไรพวกนี้ นะครับแผงประตูนะครับ งานดีนะครับหุ้มหนังวัสดุอย่างดีเลย มีไฟ welcome light นะไฟส่องเท้า นะครับ นี่นะก็ถ้าสนใจคันนี้ก็รีบเลยนะครับจัดฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 15,000นะผ่อนเริ่มต้น 15,000จัดฟรีดาวน์นะครับยอดจัดล้นๆนะครับมีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็มีส่งรถสไลด์ด้วยให้ถึงที่ทั่วไทยเลยนะสนใจก็กิ้งกลางติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันต่อทีนี้มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะเดี๋ยวผมไล่กันที่ตัวประตูนะครับเนี่ยตัวประตูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆนะครับพวกซีลกาวพวกนี้นะครับเล็บจิกเข้าอยู่นะ ซีลกาวเล็บจิกเข้านะครับนี่คือซีลเดิมโรงงานนะสภาพเดิมๆนะครับหัวนน็อตเดิมแผงประตูด้านในรายละเอียดเรียบร้อยดีสมบูรณ์ นะครับ แดชบอร์ดควบคุมระบบ central lock นะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าทุกบานออโต้ฝั่งคนขับตำแหน่งเดียวนะแล้วก็นี่ อย่างที่ผมบอกเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใช้งานทำงานได้ปกตินะครับคันนี้ ฟังก์ชันผมบอกแล้วว่าจัดเต็มนะครับนี่ปรับได้8ทิศทางเลยนะครับขึ้นลงหน้าหลังนะครับได้หมด นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู เลขไมล์กันหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ท นี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ120,000นะไมล์120,000รถปี 18 18 9 24 21 22 23รถ 6 ปีนะครับ ก็ประมาณ 20,000 โล นะประมาณ 20,000 โลอันนี้เตือนน้ำมันใกล้หมดแล้ว นะฮะนี่รถไมล์20,000กว่าโลนะครับ ต่อปีนะครับนี่ให้ดูรายละเอียดกันนะ อย่างพวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังนะครับ วัสดุพรีเมียมเลยนะครับ นุ่มๆแบบนี้เลย เป็นแบบ multifunction 4ก้าน นะครับ มี paddle shift ให้ด้วย มี cruise control ให้อีก นะครับ นี่ paddle shift cruise control ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ได้นะครับ ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ปรับตั้งหน่วงเวลาได้นะคันนี้ แล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้า Push Start Engine นะครับ มีระบบแจ้งเตือนกันชนนะครับ มี Parking Sensor นะครับ ตรงนี้มี Parking Sensor นะครับเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกลางกันนะครับ นี่ อันนี้นะครับ นี่ จอกลางขนาด 7 นิ้วนะครับ มี navi ให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลัง ตัวกล้องมองหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลัง อาจจะภาพอาจจะสว่างนิดนึงนะเดี๋ยวรอมันปรับออโต้นิดนึงนะนี่มีเส้นนำสายตานะครับ กล้องเนี่ยมองได้รอบคันเลย นะครับ มองได้รอบคันเลย นะมี navi ต่างหากแอร์ออโต้นะฮะได้แอร์ออโต้แล้วก็ตรงนี้มีอะไรที่จุดบุหรี่ นี่ตัว blind spot ตรงนี้ตำแหน่งของตัว blind spot นี้เปิดใช้งานอยู่นะครับดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ ในรถรุ่นอื่นไม่มีนะ อย่างฟอร์จูเนอร์ไม่มีมาให้ไอตัวเนี่ยตัวฟอกอากาศ nanoe ตัวนี้ ของมิตซูมีมาให้นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ 8 speed นะครับ นะเป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะ ได้เกียร์ออโต้8 speed ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะมีเบรกมือไฟฟ้า นี่เบรกมือไฟฟ้านะครับ ดึงขึ้นนี่อันนี้ทำงานอยู่นะครับ เบรกมือไฟฟ้าพอเอาลงนะครับ แค่นั้นเอง ใช้งานง่ายนะครับ ตรงนี้ตกแต่งก็เป็นสีดำเงา piano black นะครับ สภาพสวยนะครับ กระจกตัดแสงออโต้ ไฟส่องแผนที่ด้านหน้าแสงสีเหลืองนะครับ เป็นสี warm โทน warm นั่นเอง นะ นี่ไว้ส่องหน้า ไว้ปัดแป้งอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ผู้หญิงผู้ชายขับได้หมด นะครับ บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้นะครับ นะน่าใช้รถมือเดียวไมล์120,000นะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แต่ไปดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถดีเซล นะ รถ เป็นรถดีเซล รถเกรด A นะครับ เราคัดรถมาให้แล้วนะครับ ดูนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับสำหรับคันนี้นี่เครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับ 2.4 ลิตร 181 แรงม้านะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่เคยมีไปปรับแต่งไปจูนมาแต่อย่างใดอันนี้เครื่องยนต์เดิมเลย พวกแบตเตอรี่พร้อมใช้งานห้องเครื่องเดิมนะครับ หม้อนงหม้อน้ำเดิมคานหน้านะครับเดี๋ยวให้ดู ตำแหน่งของตัวคานหน้านะ อันนี้คือสีเดิมนะ สีเดิม สีเดิม นะครับ เทียบสีกันเลยนะครับ สีฝาโปรงกับสีโครงสร้างด้านหน้า อันนี้เดิมหมด หัวน็อตนะครับลูบไปไม่คมไม่บาดมือ นะครับ ตรงนี้สีเดิมเดิมๆรายละเอียดเป็นอย่างนี้เลยนี่ตัวตำแหน่งของตัวกล่อง ABS นะครับ ตรงนี้กล่อง ABS นะรายละเอียดโดยรวมเดิมฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนี้ก็เดิมเช่นกันนะฝากระโปรงเดิมไม่เคยทำสีฝากระโปรงมานะ พวกรูน็อตอะไรต่างๆตรงนี้กลมชัดเจน นะครับ นะบอกเลยว่าคันนี้รถเกรด A นะครับ เราพูดคันไหน รถคันนั้นก็เป็นแบบนั้นใช่ไหมใช่นะนี่เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูนี่ ตัวลาเบลมอกติดอยู่ตรงนี้ นะฮะ อันนี้ก็คือของแท้ที่ติดมากับรถนะ ของแท้ที่ติดมากับรถนะแต่เอาจริงๆไอ้พวกนี้มันก็ติดกันได้แหละมันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมแต่เราจะดูไงว่ารถคันนี้มันฝาแท้ไม่แท้นะครับดูสี เหมือนกันไหมแค่นั้นเองนะครับแต่คันนี้รถเดิมแน่นอนเพราะว่าทีมซื้อเราไม่เอารถที่มีชนหนักมานะถ้าชนถึงขั้นยุบเปลี่ยนทุกอย่างนะคานหน้าเดิมไม่เดิมแน่นอน นะอย่างคันนี้บอกเลยว่าเดิมทั้งคันแล้วก็สวยด้วยนะสำหรับ Mitsubishi 2.4 GT Premium 4WD ปี 18 คันนี้นะอย่างที่บอกไปป้ายแดง1.5 ล้านเกือบ1.6 ล้านคันนี้เปิดอยู่ที่ 879,000 บาท นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 15,000 จัดฟรีดาวน์ยอดจัดล้นๆเลยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับรายได้รวมนะครับ 30,000 บาทขึ้นไปทุกอาชีพติดต่อเข้ามาได้เลยผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วด้านล่างนะครับอย่าช้านะครับรถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนบอกเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมไงก็กิ้งก้างมาหาผมได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแต่ก่อนจากกันนะย้ำอีกทีกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ